นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, put it just like that.
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการรับเปลี่ยนกระจก มาแล้วครับ รับซ่อมบานเลื่อน บานสวิงบานสไลด์รับเปลี่ยนกุญแจบานเลื่อน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
กุญแจบานสวิงบานสไลด์รับแก้ไขซ่อมแซม กระจกอลูมิเนียม มุ้งลวดหน้าต่าง มุ้งลวดประตู รับติดตั้งกระจกอลูมิเนียมโครงเหล็ก กันสาด
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
งานเหล็กทุกชนิดมาแล้วครับ
เดอะทิดดอทคอม
มาฮอดหน้าบ้านท่านแล้วดำเนินการโดยช่างผู้ชำนาญงาน พร้อมให้คำปรึกษาฟรี เอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ รับเปลี่ยนกระจกมาแล้วครับ รับซ่อม บานเลื่อน บานสวิงบานสไลด์รับเปลี่ยนกุญแจบานเลื่อน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
กุญแจบานสวิง บานสไลด์ รับแก้ไขซ่อมแซม กระจกอลูมิเนียม มุ้งลวดหน้าต่าง มุ้งลวดประตู รับติดตั้งกระจกอลูมิเนียม โครงเหล็ก กันสาด งานเหล็กทุกชนิดเซิร์นครับเซิร์นครับ เอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง หรือจะโทรหาเฮาได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง หนึ่ง แปด เจ็ด แปด หก หก ย้ำ ศูนย์ เก้า แปด สอง หนึ่ง แปด เจ็ด แปด หก หก เซิร์นครับเซิร์นครับ เอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง